สวัสดีเจ้า วันนี้แม่ต้อมมีสูตรก๋วยเตี๋ยวไก่มะระสำหรับทำขายมาฝากนะเจ้า เยี่ยอย่างใดบ่ฮื้อน้ำก๋วยเตี๋ยวขม ไปดูวิธีการทำเลยเจ้า วันนี้แม่ต้อมจะแปลงก๋วยเตี๋ยวไก่มะระนะเจ้า ก็เดี๋ยวเรามาเตรียมเครื่องที่จะเอาใส่ในหม้อก๋วยเตี๋ยวก่อนนะเจ้า อันนี้เป็นหอมเตียมนะเจ้า ใช้กระเทียมไทยเนาะ ใส่ไปสองช้อนนะเจ้า ตำหยาบเนาะ ไม่ต้องตำละเอียดล้ำเหลือก็ได้ ใส่ไปเลยนะเจ้าในถุงผ้า พริกไทยขาวกับพริกไทยดำ อย่างละหนึ่งช้อนชานะเจ้า ตำให้แตก ใส่ไปเลย ฮากผักป้อมนะเจ้า ใส่ห้าถึงหกต้นนะเจ้า แล้วก็อันนี้เป็นฮากผักกำปืนนะเจ้า ผักกำปืนก็คือขึ้นช่าย ใจเต้ากันนะเจ้า ห้าหกต้น แล้วก็อันนี้เป็นชุดตุ๋นนะเจ้า เครื่องต้มเนื้อและใช้ต้มน้ำก๋วยเตี๋ยวนี่นะ ใช้ยี่ห้อไหนก็ได้นะเจ้า สูตรนี้ใช้สองห่อเนาะ แต่สังเกตดูในในชุดตุ๋นที่แม่ต้อมซื้อมานี่ มันมามีปวยกักนะเจ้า ก็เดี๋ยวแม่ต้อมจะเอาใส่เพิ่มไปเนาะ อบเชยเปิ้นฮื้อมาแค่ซองละก้านนะเจ้า มันน้อยไปแม่ต้อมก็เพิ่มไปแหม เพิ่มไปแหมก้านหนึ่ง แล้วก็อันนี้ดอกปวยกักนะเจ้า ใส่สักหกเจ็ดดอก อ่า แล้วก็อันนี้นะเจ้า มะเขือส้ม แม่ต้อมใช้พันโทมัสนะเจ้า ใส่ไปเลย สองลูก หรือว่าใครจะใส่หอมหัวใหญ่ก็ได้นะเจ้า ตุ๊บให้มันแตกแล้วก็เอาใส่ไปตัวในถุงผ้าเนาะ ใครที่ทำกินคนเดียว ถ้ามามีถุงผ้าก็บ่ต้องใส่ในใส่ถุงผ้าก็ได้ เอาไปใส่ในหม้อน้ำซุปหมดเลยก็ได้นะเจ้า แต่ถ้าใครจะทำขายต้องเอาใส่ถุงผ้าอย่างนี้นะเจ้า เวลาเราตักน้ำก๋วยเตี๋ยวอ่ะ มันจะได้ง่ายนะเจ้า วันนี้แม่ต้อมใช้หม้อก๋วยเตี๋ยวเบอร์สามสิบหกนะเจ้า ใส่โครงไก่ลงไปเลยสามโครงนะเจ้า แล้วก็น่องไก่เนี่ยสองกิโล อันนี้เป็นน่องไก่นะเจ้า ใครจะทำขายก็ใช้ปีกบนก็ได้ หรือว่าจะใช้น่องไก่อย่างนี้ก็ได้นะเจ้า แต่เลือกขนาดที่มันน้อยกว่านี้หน่อยก็ได้ อันนี้ใหญ่ไป แล้วก็ตีนไก่นะเจ้า แล้วก็หัวไชเท้า หนึ่งหัว ใส่ลงไปเลย แล้วก็เติมน้ำลงไปเลยนะเจ้า แม่ต้อมใส่น้ำไปสิบลิตรนะเจ้า ตอนนี้เปิดไฟแฮงเลยนะเจ้า เปิดไฟแฮงให้น้ำมันเดือดก่อน ใส่เกลือลงไปนะเจ้า สองช้อนแกง ถุงเครื่องเทศของเฮาก็ใส่ลงไปเลยนะเจ้า ปิดฝารอให้น้ำเดือดก่อนเจ้า ตะกี้แม่ต้อมลืมใส่ใบเตยนะเจ้า ใส่ไปเตยสักสี่ห้าใบ ตอนนี้น้ำซุปเฮาเริ่มเดือดแล้วนะเจ้า เฮาก็รีแก๊สลงหน่อยเนาะ คอยช้อนฟองออกตลอดเลยนะเจ้า อ่า ต่อไปแม่ต้อมจะปรุงรสนะเจ้า อันนี้เป็นเห็ดหอม เห็ดหอมนี่เอาแช่น้ำให้นิ่มก่อนเนาะ แล้วก็เอามาใส่เลยนะเจ้า ห้าหกดอกก็ได้ แล้วก็น้ำแช่เห็ดหอมนะเจ้า ใส่ตัวลงไปเลย อัตราส่วนผสมของเครื่องปรุงแม่ต้อมลงไว้ในคำอธิบายคลิปแล้วนะเจ้า กดเข้าไปดูได้เลย สำหรับใครที่เติมน้ำนะเจ้า ก็ชิมแล้วก็ปรุงรสให้ถูกปากได้เลยเจ้า ช้อนเอาฟองกับน้ำมันออกนะเจ้า อันนี้เป็นอกไก่นะเจ้า ล้างขยำเกลือให้สะอาด แล้วก็ถ้ามันมีหนังก็เลาะเอาหนังออกนะเจ้า แม่ต้อมเอาจุ่มลงไปในหม้อน้ำซุปเพื่อเอาไว้ทำไก่ฉีกนะเจ้า ปิดฝาไว้นะเจ้า แล้วก็ต้มต่อ ให้ครบชั่วโมงเกิงนะเจ้า ระหว่างที่เรารอน้ำก๋วยเตี๋ยวเรานะเจ้า เราก็จะมาเตรียม มะระ คือบางคนบ่ชอบขมเนาะ แม่ต้อมคนหนึ่งที่บ่ชอบขมนะเจ้า เพราะฉะนั้นเราก็จะทำให้ น้ำซุปก๋วยเตี๋ยวเราบ่มีรสขมนะเจ้า เอามะระที่เราซื้อมาเนี่ยผ่าเกิ่งเลยเจ้า อันนี้แม่ต้อมล้างแล้วนะเจ้า ผ่าเกิ่งแล้วก็ ขูดเอาเม็ดใน แล้วก็เยื่อตั้งในนี่ออกเลยนะเจ้า อันนี้น้ำแม่ต้อมจะเอาเกลือใส่ลงไปตัวนะเจ้า ใส่เกลือลงไป แล้วก็แช่ในน้ำเกลือไว้นะเจ้า วิธีนี้ก็จะช่วยลดความขมของมะระได้นะเจ้า ถ้าเราจะเอากินกับนะเจ้า เราก็ซอยให้มันเป็นแผ่นบางๆเนาะ ซอยบางๆ นี่นะเจ้า ซอยบางๆอย่างนี้เนาะ ตัวนี้เราก็จะเอาแช่น้ำเกลือไว้เหมือนกันนะเจ้า อาจจะแช่ไว้สัก สิบนาที สิบห้านาทีนะเจ้า อันนี้เลือดไก่นะเจ้า แม่ต้อมเอามาก้อนเดียว ใครชอบก็ใส่นักๆได้นะเจ้า ซื้อมาก็ล้างให้สะอาด แล้วก็ตัดให้มันเป็นชิ้น บ่ต้องเอาชิ้นน้อยเกินนะเจ้า บ่อั้นก็เดี๋ยวมันจะเละตั้งน้ำให้เดือดนะเจ้า แล้วก็เอาเลือดไก่ลงไป ลวกน้ำทิ้งไปก่อนรอบหนึ่งนะเจ้าบ่ต้องลวกเมินนะเจ้า ลวกกำเดียวก็พอแล้วพอเราแจ้มะระมาได้ประมาณสัก สิบถึงสิบห้า นาทีนะเจ้า ก็ตั้งน้ำให้ร้อนให้เดือดเลย แล้วก็เอามะระที่เราซอยไว้เนี่ยลงไปลวกนะเจ้า ลวกน้ำขว้างน้ำหนึ่งนะเจ้า เพื่อลดความขม ลวกประมาณสัก สองสาม นาทีก็พอแล้วนะเจ้า แล้วก็ตักขึ้นไว้ รอให้น้ำซุปก๋วยเตี๋ยวเราเกือบจะได้ตี้แล้วเราก็ค่อยเอาใส่นะเจ้าตอนนี้แม่ต้อมต้มน้ำซุปมาได้เกือบชั่วโมงแล้วนะเจ้า แม่ต้อมจะตักเอาน่องไก่กับตีนไก่ขึ้นมาแล้วนะเจ้าพอเราตักไก่ออกมาหมดแล้วนะเจ้า แม่ต้อมก็จะตักน้ำซุปใส่ในไก่ที่เราตักออกมา เพราะว่ากระเดียวเราจะต้องปรุงน้ำที่เราจะตุ๋นไก่เนี่ยให้มันเข้มข้นทำหน่อยหนึ่งนะเจ้า แล้วก็เพิ่มสีนะเจ้า เพิ่มน้ำ เพิ่มซีอิ๊วดำ เพื่อให้ไก่มีสีเข้มขึ้นนะเจ้า ใครจะทำขายนะเจ้า ถ้าจะตุ๋นไก่แยกต่างหากแค่หม้อนึงก็ได้ พอเราตักไก่แล้วก็เอาน้ำซุปออกมาแล้วนะเจ้า เราจะเอามะระที่เราลวกไว้ตะกี้นะเจ้า เอาใส่ลงไปในน้ำซุปเลย เราจะเคี่ยวต่อนะเจ้า แหมสักเกิ่งชั่วโมงนะเจ้า ไก่ที่เราเอาขึ้นมานะเจ้า เราจะปรุงรสชาติให้มันเข้มข้นขึ้นเนาะ แม่ต้อมจะเติมน้ำมันหอยนะเจ้า หรือถ้าน้ำก๋วยเตี๋ยวไข่เข้มข้นอยู่แล้วจะมาเพิ่มก็ได้ ก็คือต้องลองชิมดูเนาะ ชิมดูแล้วก็ปรุงเพิ่มนะเจ้า ใส่น้ำมันหอยไปสามช้อน แม่ต้อมจุดแก๊สเลยนะเจ้า ซีอิ๊วขาวเห็ดหอมนะเจ้า สองช้อน แล้วก็ซีอิ๊วดำฉลาก อันนี้แม่ต้อมใช้ฉลากส้ม ใส่ไปสองช้อน แต่ถ้าใครชอบสีประมาณนี้ก็ไม่ต้องใส่แล้วนะเจ้า เลือดที่เราต้มไว้ตะกี้นะเจ้า เราก็เอาใส่ลงไปเลย ต้มต่อไปแหมสักสิบนาทีแล้วเราก็ปิดแก๊สได้เลยนะเจ้า ไข่ที่เติมน้ำลงในหม้อก๋วยเตี๋ยวนะเจ้า ก็ปรุงรสชาติเพิ่มได้เลย ปรุงไปชิมไปนะเจ้า อกไก่ที่เราต้มไว้นะเจ้า เราก็เอามาฉีกเลย ฉีกเตรียมไว้เลยนะเจ้า เสร็จแล้วนะเจ้า ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระนะเจ้า พร้อมกินแล้ว น่องไก่ ตีนไก่ เลือดไก่ แล้วก็ไก่ฉีกนะเจ้า ก็โรยต้นหอมผักชี แล้วก็ผักกำปืนนะเจ้า หรือว่าผักขึ้นช่ายเนาะ แล้วก็ใครที่ชอบกินมะระสดก็กินแก้มได้เลยน้ำซุปมีความหอม เข้มข้น กลมกล่อมนะเจ้า บ่ขมเลย บ่มีรสขมของมะระเลยนะเจ้า อ่า เรียบร้อยแล้ว ทำกินทำขายได้เลยนะเจ้าสูตรนี้ ขอบคุณที่ติดตามชมคลิปมาจนจบนะเจ้า ไปลืมกดติดตามช่องปลูกปรุงกินกับแม่ต้อมไว้โตย แล้วปะกันใหม่คลิปหน้านะเจ้า สวัสดีเจ้า